สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจะพามาเฮ็ดอ่อมไก่ใส่ฟักทองค่ะ ประกอบไปด้วยไก่นะคะ มื้อนี้ใส่ไก่บ้านค่ะ ฟักทองหรือว่าบักอึนะคะ ใบมะกรูดค่ะ หอม พริก กระเทียมนะคะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ ซอยนะคะ และอันนี้ก็เป็นอีตู่ลาวเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็เป็นข้าวเบือค่ะ ข้าวเบือ ไปเฮ็ดกันเลยค่ะ ขั้นแรกก็ต้องตำพริก ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ ใส่นำกันนะคะ เสร็จแล้วนำไก่ไปคั่วในหม้อเลยนะคะ สูตรนี้รับรองแซ่บค่ะ คั่วด้วยไฟกลางๆ นะคะ เอาเนื้อไก่นะคะ คั่วไฟกลางๆ ค่ะ คั่วไปได้พอประมาณนะคะ ใส่พริกแกงที่เราโขลกนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ความหอมเริ่มมาแล้วนะคะ การคั่วแบบนี้นะคะ จะเฮ็ดให้พริกเครื่องแกงนะคะ เข้าถึงเนื้อของไก่นะคะ กลิ่นมันก็หอมโชยมาเลยนะคะ ใส่น้ำปลา น้ำปลาร้าค่ะ เครื่องปรุงที่เรามีนะคะ ตะไคร้ ใบมะกรูดค่ะ ข่าค่ะ ที่ซอยไว้นะคะ นำไปคั่วนำกันเลยค่ะ โอ้ พี่น้องเอ้ย กลิ่นหอมหลายพี่น้อง รับรองเลยค่ะว่าสูตรนี้ผู้ใดเอาไปเฮ็ดนะคะ แซ่บเหลือหลายค่ะ ถ้ามันแห้งนะคะ เติมน้ำสักเล็กน้อยค่ะ ไก่บ้านนะคะ ซื้อมาโตหนึ่งนะคะ 250 บาท อันนี้ยายใส่ครึ่งโตนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำลงไปนะคะ หลังจากที่เราคั่วเข้ากันเต็มที่แล้วนะคะ เติมน้ำลงไปค่ะ ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ยายใช้เวลาในการต้มไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ แต่บ้านยายนี่ครอบครัวใหญ่ค่ะ เน้นใส่น้ำเยอะๆ จักหน่อยนะคะ ใส่ฟักทองลงไปเลยค่ะ น้ำปลาร้า
น้ำตาล
น้ำตาล
นัว
ผงชูรส รสดี ใส่ลงไปเลยนะคะ มักรสใด รสหวาน รสแซ่บ รสเผ็ด อันใดก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย โอ้ย น่าแซ่บคักค่ะ ใส่ข้าวเบือตอนท้ายนะคะ ข้าวเบือนี่ยิ่งจะเฮ็ดให้น้ำของแกงนะคะ นัวนะคะ แต่ว่าอย่าใส่เยอะนะคะ
มะกรูด
จากนั้นก็โรยไปด้วยมะกรูด ใบมะกรูดนะคะ โอ้ย หอมหลายพี่น้องเอ้ย จัดไปเลยค่ะ อ่อมไก่บ้านค่ะ สูตรนี้นะคะ ฟักทองกับมันมากเลยนะคะ กลิ่นโชยมาแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ เบิ่งดู หอมคักจ้า ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ใบผักจ้ะ อีตู่ลาวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หรือว่าผู้ใดมีผักอย่างอื่นนะคะ สามารถใส่ลงไปได้เลย โอ้ พี่น้อง กับข้าวเช้ามื้อนี้ค่ะ อ่อมไก่ค่ะ จัดไปเลยเด้อค่ะเด้อ ซดน้ำแซ่บๆ นัวๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่ติดตามรับชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ